สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง Audi farm วันนี้ผมนำลูกไก่มานะครับ ติดกิ๊บปีกนะครับ ทำประวัตินะครับผม ก็ เป็นกิ๊บพลาสติกนะครับ กิ๊บพลาสติกนี้ผมสั่งมานะครับ ก็ติดนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ กิ๊บพลาสติกนะครับ เพิ่งสั่งมานะครับ ก็ดูจากวัสดุนะครับ ก็แข็งแรงดีนะครับ น่าจะใช้งานได้ดีนะครับผม แล้วก็ติดง่ายด้วยนะครับ ใช้ง่ายนะครับ ราคาก็ประหยัดนะครับผม วันนี้ก็เลยเอามาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ไก่พวกนี้ผมติดกิ๊บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดทุกตัวแล้วนะครับ ก็ มีทั้งหมดสามคอกด้วยกันนะครับ ที่ผมเอามา ทำประวัตินะครับ มา ทำกิ๊บปีกนะครับ เป็นลูกไก่ที่ผมพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็ มีไม่ค่อยเยอะนะครับช่วงนี้นะครับ แต่ว่าผมก็ ผสมไว้นะครับ หลายแม่นะครับ ชุดพวกนี้ก็ มีอยู่สามคอกนะครับ นี่ก็เริ่มโตแล้วนะครับ กระดูกโครงสร้างดีนะครับ ชุดพวกนี้นะครับ จะติดง่อนเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าต้นสายจะเป็น ง่อนนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ หลักๆเลยนะครับ เป็นไก่ที่มีเหลี่ยมมีแข้งนะครับ ต้นสายนะครับผม ก็สวยนะครับ เป็นไก่สวยทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับ อีกหนึ่งคอกนะครับ ชุดนี้จะมีตัวผู้เยอะหน่อยนะครับ ตัวผู้สามตัวนะครับ เมียหนึ่งนะครับ ชุดพวกนี้นะครับ ครับ ก็ติดตามกันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ฝากพี่น้องชาวไก่ชน ฝากกดติดตามช่อง Audi farm ด้วยครับ สวัสดีครับผม